ได้เวลาตามใจเด็กน้อยชอบเที่ยววัดอีกแล้วจ้า
ให้งัวไปกับออกไอแอมเนี่ย
วันนี้คุณพ่อพาน้องเนทมารับแม่ที่โรงเรียน
ไปไหนเนี่ย
ก็เลยพาน้องเนทแวะเที่ยววัดช่องสาริกาในเลยค่ะ
น้องเนทเราไปไหน
พ่อนา พ่อนาจี
ที่วัดนี้แม่กับพ่อผ่านมาหลายครั้งเห็นมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ก็เลยพาน้องเนทแวะไหว้ค่ะ บริเวณวัดค่อนข้างเงียบสงบมากค่ะไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเท่าไหร่
ไม่อยากให้มันไอ แม่ไม่อยากให้มันไอ
ครับ
ช่วยจับตอนไม่อยู่
พระพุทธรูปองค์ใหญ่ประดิษฐานอยู่บนเขา บรรยากาศดีมากๆเลยล่ะค่ะ
ถึงหรือยัง
ตอนไม่ถึง
แค่ทางขึ้นก็สวยแล้วใช่ไหม
เหนื่อยยังอ่ะ
ไม่ไหว
เหนื่อยปะ กินน้ำไหม
พอขึ้นมาถึงแล้วก็ได้พบกับพระพุทธรูปองค์ใหญ่ และวิวสวยๆ กับพระอาทิตย์ตกยามเย็นสวยมากๆเลยค่ะ
น้ำก่อนครับ อย่าจับนะเปิดนะ เอาเนี่ย สาธุยังก่อนตีต้องสาธุก่อน
ขึ้นมาถึงแล้วก็ต้องตีระฆังกันหน่อย อยากให้ทุกคนได้มาเห็นด้วยกันจริงๆค่ะ ว่าบรรยากาศดีมากๆ รอบๆล้อมรอบด้วยทิวเขา ยิ่งพระอาทิตย์ตกยามเย็น บรรยากาศยิ่งดีมากเลยค่ะ ส่วนเด็กชายคนนี้ก็วิ่งรอบองค์พระวนไปสิคะ
หยุดซะมั่งเดี๋ยวหยุด
โอ้เจ็บชะมัดเลย
เจ็บชะมัดเลยหนูเป็นไร
นั่นค่ะ
วิ่งไม่หยุดเลยจริงๆค่ะ เด็กชายน้องเนสเนี่ย
เหนื่อยยัง
ไม่อยากอะไรไอ้
มากินน้ำก่อนลูกมาวิ่งไม่ไหวแล้ว
วิ่งจนเหนื่อยแล้วก็ต้องกลับบ้านกันแล้วค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย พอดีครับ มีไหมใช่